กลับเข้าสู่ข่าวฟ้าวันใหม่ครับพี่เบิ้ม
ครับก็เรื่องของสัมปทานปิโตรเลียมรอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งรัฐบาลกำหนดไว้ว่าวันพรุ่งนี้
ครับ
ยี่สิบ กุมภาพันธ์จะเปิดเวทีให้ทั้งสองฝ่ายนะครับได้แสดงความคิดเห็นกัน แต่ก็มีข้อเสนอว่าอยากให้ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามานั่งหัวโต๊ะรับฟังอยู่ด้วยนะครับนักข่าวก็เลยไปถามท่านนายกหลังจากเลิกประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ท่านนายกจะว่าอย่างไรนะครับไปฟังเสียงท่านนายกกันครับ
ครับ
ก็เป็นการสรุปของข้อสรุปของที่ประชุมนะรัฐมนตรีพลังงานท่านก็มานั่งฟังด้วยอยู่แล้วแต่ท่านไม่ท่านจะฟังดูแล้วท่านจะไป <coughs> รวบรวมสรุปแล้วหาแนวทางเสนอมาอีกทีนะ ก็จะเพิ่งไปไปลงว่าเออเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรกันเลยผมก็ไม่รู้จะบังคับยังไงนะ ก็ไปดูด้วยเหตุด้วยผลกันนะผมว่านะบางอย่างผมว่ามันถ้าฟังกันถ้าบ้างมันก็คงจะตั้งสติกันได้บ้างนะ แล้ววันนี้ก็อยากจะให้เข้าใจว่าเราก็มาแก้ไขด้วยนะแล้วหลายๆสัญญาหลายๆสัมปทานมันก็เกิดมานานแล้วนะคราวนี้ต้องไปดูว่าเอ๊ะมันเหมาะสมไม่เหมาะสมจะต้องปรับไปรูปแบบไหนสามอย่างใช่ไหม หนึ่งคือสัมปทานสองคือ พี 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 ใช่ไหมสามคืออะไรนะ สามคือลงทุนเองรัฐลงทุนเองทั้งหมด สามอย่างไปช่วยคิดมาก่อนปะ แล้ววันนั้นก็มีซ้าย ทางซ้ายทางขวาคุยกันแล้วตรงกลางก็มีมีคนมาฟังที่มีความรู้เรื่องพลังงานมาฟังด้วยนะ จะได้มีความคิดเห็นกันแล้วก็สรุปมาว่าจะเอาอยัางไงนะ
ครับ
อันนี้เห็นความแตกต่างนะครับก็คือนายกเนี่ย
อืม ฮะ
ไม่เคยพูดอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ไม่เคยพูดว่าชัดเจนว่าเฮ้ยมันเป็นได้หลายทางนะ
ฮะ
แบบสัมปทานแบบที่จ่ายเป็นค่าภาคหลวงจ่ายจากภาษีอะไรพวกนี้อันนี้อันที่หนึ่ง
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
สองแบ่งปันผลผลิต
ฮะ
ทางเลือกที่สองทางเลือกที่สามจ้างผลิต
อืม ครับ
นายกไม่เคยพูดมาก่อนนะฮะอันนี้เพิ่งพูด
อืม ฮะ
แสดงว่าตามฟังอยู่ไอ้ข้อเรียกร้องของประชาชนเนี่ย
ครับ ก็คือว่าฝากสามประเด็นเนี้ย
อืม
ให้ที่ประชุมวันพรุ่งนี้ที่จะคุยกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ได้คุยกันแล้วก็ตกผลึกออกมาเลยว่า
อืม
สรุปว่าจะเอาอย่างไรกันแน่นะครับแต่ว่าท่านนายกยืนยันแล้วว่าจะให้หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับมานั่งฟังอยู่ด้วยเพราะนายกบอกว่าโหคนเป็นนายกในงานเยอะนะเออไม่ใช่เออะไรปุ๊บก็นายกทั้งหมดเลยนะครับให้รัฐมนตรีให้กระทรวงเนี่ยที่เขารับผิดชอบอยู่ได้ไปทำงานบ้างนะครับไม่ใช่เออาก็มานายกคนเดียวนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นายกพูดถึงเรื่องการก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วปานกลางที่ลงนามกับ
ครับ
เอ็ม โอ ยู ของจีน
ครับ
ที่จีนคิดดอกเบี้ยเงินกู้ร้อยละสอง <coughs> ขอไปครับ สองจุดห้า นะครับนายกก็บอกว่า <coughs> ตอนนี้คณะกรรมการดำเนินการเนี่ยอยู่ระหว่างการต่อรองขอลดดอกเบี้ยนะครับพร้อมกับหาแหล่งเงินกู้ที่ดอกเบี้ยต่ำกว่านี้มาร่วมลงทุนรวมถึงจะเลือกบริษัทของจีนมาก่อสร้างกับไทยนะฮะอันนี้เป็นความคืบหน้า
ครับ อ่า
ต่อรองเรื่องดอกเบี้ยกันอยู่
ครับพูดถึงเรื่องรถไฟแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมชมภาพไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า
ครับ
อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะจีนเนี่ยไอ้เรื่องรถไฟความเร็วสูงรถไฟความเร็วปานกลางของจีนหน้าตามันยังไง
ครับ
นะครับคือในโรงงานของจีนตอนนี้เขาส่งออกเรื่องนี้เป็นล่ำเป็นสันเลยนะฮะเพราะว่ามีหลายประเทศที่เอาไปใช้นะครับนี่ฮะ
ครับ อืม
นี่คือหน้าตานะครับเป็น
เหมือนหัวหัวจรวดไหม
เป็นรถไฟของจีน
ครับ
ที่มีการไปเจรจาตอนนี้ทำสัญญาอยู่กับ ยี่สิบแปด ประเทศนะครับ
ฮะ
ไอ้ที่เจรจาอยู่นะครับทั้งสหรัฐด้วย
อืม
รัสเซียบราซิลแล้วก็ไทยเนี่ยไอ้ที่เจรจากันอยู่นะครับ
ครับ
ไอ้ที่ตกลงทำสัญญากันแล้วเนี่ยก็อีกหลายประเทศนะครับ
ฮะ
นี่แหละฮะเป็นกระบวนการ โรงงานผลิตของเขาอ่ะ
ครับ
เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ของจีนเลยนี่รถไฟนะครับความเร็วสูงของจีนที่เขาส่งออกอ่ะ
ครับ เทคโนโลยี ฮะ
นี่แหละครับ
ของจีนก็สุดยอดอยู่แล้ว นะฮะ
นี่ก็จะเป็นภาพนะครับ
ครับ
ซึ่งไอ้ถ้าเกิดในบ้านเราเนี่ยหน้าตาก็คงไม่พ้นไปจากนี้เท่าไหร่หรอก
ครับ
นะครับ
ฮะส่วนสัมปทานปิโตรเลียมรอบ ยี่สิบเอ็ด ที่จะมีการเปิดเวทีกันวันพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าตอนนี้ก็ได้เชิญผู้ที่จะมาพูดคุยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มต่างๆนะครับสนชก็มีสบชก็มีกรรมาธิการรัฐธรรมนูญก็มีนักวิชาการก็มีตัวแทนจากกระทรวงพลังงานก็มีรวมแล้วประมาณสักร้อยกว่ามาแสดงความคิดเห็นกันแล้วก็จะใช้ช่อง สิบเอ็ด ในการถ่ายทอดสดถ้าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้คณะบุคคล
ครับ
ซึ่งนำโดยคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาล
ลงชื่อกันหลายคน
อดีตรัฐมนตรีคลังเนี่ยนะครับหลายคนก็มีคุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์อดีตโฆษกพันธมิตรก็ไปด้วยหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีก็ไปด้วยคุณรสนาโตศิตกุลก็ไปด้วยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ไปด้วยเมื่อวานนี้ที่โรงแรมดุสิตธานี
อืม ครับ
ไปคุยกันแล้วก็มีข้อเสนอใหญ่ๆอยู่สองข้อ
ครับ
นะครับข้อที่หนึ่งก็คือว่าขอให้เปลี่ยนรูปแบบใหม่ รูปแบบที่รัฐบาลจัดเนี่ยก็คือว่าคล้ายๆเป็นงานโต้วาทีนะฮะให้ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
อืม ครับ อืม
กับฝ่ายกระทรวงพลังงานมาโต้กันไปโต้กันมา
ดีเบตนี่อ่ะ
ดีเบตมันไม่ได้อะไรเพราะว่าเคยทำมาหลายรอบแล้วนะครับไม่ได้ข้อยุติเลยต้องการที่จะให้มีการมาพูดคุยกันในกลุ่มเล็ก
ฮะ อืม
จะได้ข้อยุติมากกว่านี่คือรูปแบบที่เสนอใหม่
ครับ
ไปคุยกันในกลุ่มเล็กนะฮะอันที่สองคือว่าขอให้นายกมานั่งฟัง
อืม ครับ
นะฮะข้อสองนี่นายกปฏิเสธไปแล้ว
ครับ
เหลือข้อแรกนะครับว่าจะเอายังไงแต่ถ้าหากว่าปรับเปลี่ยนไม่ได้ทางคณะบุคคลจะเสนอว่าถ้างั้นเลื่อนไปก่อนได้ไหม
ครับ
ถ้ารัฐบาลเตรียมตัวไม่ทัน
อืม
ขอเลื่อนไปอีกสักหนึ่งสัปดาห์
ครับ
ให้สองฝ่ายได้เตรียมตัวแล้วก็เปิดเวทีขึ้นมาในรูปแบบของกลุ่มเล็กๆเนี่ยมันจะได้ข้อยุติมากกว่าที่จะโต้เวทีกัน
ครับเดี๋ยวเราไปฟังคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลในเรื่องนี้ครับ
ครับ ครับ
แต่เนื่องจากข้อเสนอของคณะนั้นเนี่ยนะครับมันไปถึงขั้นแก้ไขกฎหมายเป็นเรื่องนโยบายล้วนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางคณะคิดว่ารูปแบบนั้นควรจะมีการเปลี่ยนเสนอแนะนะครับเรียกร้องนี่ให้มีการเปลี่ยนรูปแบบแล้วอยากจะขอเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธานที่ประชุมเอง แล้วการประชุมนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการประชุมที่จะเป็นกลุ่มเล็กนะครับแล้วจะมีการไม่จะอาจจะอาจจะอาจจะไม่ต้องถึงขั้นถ่ายทอดออกทีวีเป็นการสดเนี่ยนะครับแต่มีการ ถ่ายทอดไปยังห้อง ข้างๆนะครับหรือสถานที่อื่นเนี่ยเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้ติดตามได้รับฟังได้ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับคิดว่าจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นนี้เนี่ยคณะก็ขอเรียกร้องนะครับให้มีการพิจารณาเปลี่ยนรูปแบบนะครับของขบวนการในการนำเสนอข้อมูลแล้วคณะก็ยินดีนะครับที่จะให้ ข้อมูลแก่ท่านนายกรัฐมนตรีอย่างเต็มที่นะครับ
อืม
นะ
ครับ
ก็วันนี้ไปคุยกับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลก็คงจะทราบว่าจะมีการเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะฮะ
ครับ อืมรวมไปถึงจะมีการปรับรูปแบบไหม
ครับ
อ่านะครับซึ่งจริงๆเนี่ย
ฮะ
งานนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ประชาชนไปเสนอ
ครับ
ข้อเสนอของประชาชนนี่ชัดเจนนะฮะคือให้ชะลอการเปิดสัมปทานและมีการแก้กฎหมายพรบปิโตรเลียม
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
เพื่อเปิดทางให้มันสามารถทำในสามทางเลือกที่ท่านนายกนั่นก็พูดเอง
ครับ อืม
ว่ามีสามทางเลือก
ฮะ
ให้สัมปทานแบบแบบเดิมอะ Thailand ทรี
ครับ
Plus เนี่ยแล้วก็แบ่งปันผลผลิตคือแบ่งกันเป็นของระหว่างเอกชนกับรัฐ
ฮะ ครับ ฮะ
ที่เข้ามาสำรวจและผลิตเนี่ยนะครับแล้วก็สามก็คือจ้างผลิตเลย
ครับ อืม
ซึ่งจะทำสามอย่างนี้ได้เนี่ยมันต้องแก้กฎหมาย
แก้กฎหมายพรบปิโตรเลียมปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซะก่อน
ครับ
คาดว่าใช้เวลาไม่เกินหกเดือนจะไม่กระทบกับเรื่องของการเปิดสัมปทานเลย
อ่า ครับแล้วในระหว่างนั้นเนี่ยทางประชาชนก็บอกว่าเนี่ย
ฮะ
ให้ประชาชนเนี่ยให้รัฐบาลเนี่ยให้รัฐเนี่ยสำรวจไปก่อนก็ได้
ครับ ฮะ
โดยไปจ้างเอกชนสำรวจ
ครับ
ซึ่งเนี่ยทิศทางของเอกชนของประชาชนเนี่ยเข้ามาทางนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันจะเป็นประโยชน์และได้ข้อยุตินะผมว่านะ
ฮะ ครับ
ก็คือภาครัฐเนี่ย ก็ต้องตอบกันให้ตรงจุดตรงคำถามกันนะ
อืม
ไม่ใช่แต่ละคนเตรียมข้อมูลของตัวเองมา
ฮะมายืนกระต่ายขาเดียวอยู่งั้นนะก็
เออ เออยืนแต่ฝั่งของตัวเองอย่างนั้นน่ะ
มันก็ไม่จบ
มันก็เหมือนกับคุยกันคนละเรื่องอ่ะ
ฮะ
อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยแหมไม่มีเวลาคุณพวงทิพย์ใช่ไหมฮะอธิบดี
ครับ กรมอ่าที่บดีกรมเชื้อเพลิง
อ่า
ฮะ
คือท่านก็ออกมาบอกว่า การที่ จะให้ทางรัฐเนี่ยเป็นฝ่ายสำรวจเองเนี่ยเขาบอกว่ารัฐไม่มีงบประมาณ
ครับ อืม
บอกงี้
ฮะ
คือมันไม่ใช่ประเด็น
ฮะ
คือถ้าไม่มีงบถ้ารัฐบาลเอาด้วยแล้วรัฐบาลก็จัดสรรงบให้ท่านนึกออกไหมฮะ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันคุยกันคนละคนคนละโจทย์กันนะ
ฮะ
นะครับแล้วก็แต่ว่าคุณพวงทิพย์ก็มีตัวเลขที่น่าสนใจ
ครับ
ท่านบอกว่าการสำรวจเนี่ยใช้งบประมาณ มหาศาลอย่างเช่นบางแปลงในอีสานเนี่ยสามร้อยล้าน
อืม ครับ ฮะ
อ่าอย่างนี้เป็นต้นแต่ตัวเลขที่เราได้จากหม่อมหลวงกาหม่อมหลวงกรวันนั้นเนี่ยก็คือประมาณหนึ่งร้อยล้านถูกไหมฮะนี่เห็นไหมฮะมันมันต่างกันถ้าคุยกันอย่างเงี้ยสร้างสรรค์
ครับ ฮะ ครับ ครับ
ว่าตัวเลขมันเป็นยังไงกันแน่คุ้มหรือไม่คุ้มแต่ไม่ใช่มาคุยกันคนละโจทย์
ฮะ ครับ
บอกว่าทำไม่ได้ตามกฎหมายก็ตอนนี้เขาบอกว่าให้แก้กฎหมาย
อืม
เออเนี่ยมันคุยกันยังไงถึงจะลงตัว
ฮะ
นะครับวันนี้จะมีรายละเอียดนะฮะเอาทิ้งท้ายนะครับเมื่อวานนี้ครม.ก็มีมติเรื่องสำคัญหลายเรื่องไม่ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็ให้สัมภาษณ์
ครับ ครับ ครับ
เรื่องที่เดินทางไปที่น่านนะครับในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมายุห้ารอบสมเด็จพระเทพนะครับ
ครับ
โดยก็รับสั่งถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน
ครับ
แล้วได้รับสั่งถึงการดูแลคนจนในระดับ สามที่อยู่ตามชายขอบ
อืม
เนี่ยก็ต้องมีทางไปดูแลเขานะครับ
ครับ
นอกจากนี้ในมติครม.ก็มีเรื่องของพี่น้องชาวสวนยาง
ครับ
ก็คือครม.เนี่ยอนุมัตินะครับให้ใช้ buffer fund
ครับ
ก็คือให้อสยเนี่ยใช้เงินอีก หกพัน ล้านรับซื้อยางเข้าสต็อกนะครับ
ครับ
หกพัน ล้านโดย หกพัน ล้านบาทเนี่ยนะครับจะเป็นการเอาไปใช้ซื้อยางแผ่นดิบและยางแผ่นดิบรมควัน สี่พัน
ครับ
ล้าน
ครับ
แล้วก็ให้ไปซื้อน้ำยางสด สองพัน ล้าน
ครับ
ซื้อน้ำยางสดและยางก้อนถ้วยจากเกษตรกร
อืม
นี่นะครับและเป้าหมายนะครับสำหรับฤดูเปิดกรีดหน้า ในอีกสามเดือนนะครับ
ครับ
มีเป้าหมายว่ายางแผ่นดิบเนี่ยขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัม
ครับ
ยางแผ่นรมควันก็จะอยู่หกสิบห้าบาทส่วนน้ำยางดิบ ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมครับ
ครับ
น้ำยางดิบต้องห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนี่คือเป้าหมายขั้นต่ำนะครับ
ครับ
รายละเอียดและวิธีการก็จะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติสิบเก้ากุมภาพันธ์นี้
อืม
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเมื่อวานนี้สำหรับเรื่องชาวสวนยาง
ครับ
นะครับ
ฮะ
อ่ะทิ้งท้าย
ส่งท้ายครับด้วย นี่คือ
อืม
ของที่ท่านที่จะไปทัวร์ที่รัสเซีย
ครับ
ท่านจะได้รับนะครับภาพนี้นะครับ
เป็นภาพถ่ายนะครับที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าทรงถ่ายกับพระราชโอรส
ครับ ครับ
คือสมเด็จพระเจ้าสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธหรือว่ารัชกาลที่หก
ครับ
และสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ
ครับ
เป็นภาพที่พระองค์ทรงเสด็จ ประพาสยุโรปถ้าจำกันได้นะครับนี่แหละฮะ
ครับ สวยมากพร้อมกรอบนะครับ
พร้อมกรอบครับ
แต่ว่าสแตนขาตั้งไม่ได้นะฮะ
อ่า
ต้องหาซื้อเอานะฮะเราก็แขวนที่บ้านก็ได้
นะครับและทุกท่านนะครับที่ไปกับทัวร์
ฮะ ครับ
รัสเซียเดินทาง สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน
พี่ว่างพอดีเลย
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ฮะพี่ว่างพอดี
นะครับน่าสนใจมากพี่เบิ้มไปมอสโกไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับ
<laughs> ฮะ ไปไปไป
อาอากาศกำลังดีไม่หนาวเกินเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนช่วงนั้นนะครับโปรแกรมเนี่ยคือ
อ่า ครับ
จัดเต็มอ่ะนะครับ
ครับ
ไปชมส่วนใหญ่ก็ไปหมดนะครับที่ที่ไปแล้วต้องดูอ่ะ
ครับ
มหาวิหารเซนต์เบซิลนะครับ
ฮะ
รวมไปถึง พระราชวังเครมลินนี่ไปหมดแล้วครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็มีไปอีกหลายที่ไปทั้งเมืองมอสโกเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับ
ครับ
ไปดูพระราชวังฤดูร้อนเปโตรโบเรสนะครับ
เอาเป็นว่าที่ดังๆของรัสเซียนี่ไปหมด
ไปหมด
อันไหนไม่ได้ดูนี่บอกเลยเดี๋ยวพาไป
และพิเศษ
ฮะ
พิเศษสุดๆจริงๆ
ครับ
ก็คือกระบี่ที่รัชกาลที่ห้านำไปถวายให้กับพระเจ้าซาร์
อืม
ที่ทางเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนี่ยังเก็บรักษาให้เป็นอย่างดีพี่เบิ้ม
ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยเรามีวิเทโสบายในการ
ครับ
ถ่วงดุลอำนาจกับลัทธิไล่ล่าอาณานิคม
ฮะ
อ่าเราก็ไปผูกมิตรกับรัสเซียนะครับเอากระบี่ไปถวายเนี่ยเดี๋ยวจะมีการพาไปชมด้วยนะครับนี่ฮะโปรแกรมทัวร์กับ
อืม ครับ ครับ
White Elephant Travel นะครับร่วมกับฟ้าวันใหม่
โทรโทรเลยโทรเลยโทรเลย
ศูนย์ สอง
ฮะสามศูนย์แปปด
สามศูนย์แปดศูนย์ห้าห้าห้า
ศูนย์ห้าห้าห้า นะฮะหลังแปดโมงใช่ไหมฮะ
โทรได้เลย นะครับ
อ่าหลังแปดโมงโทรเลย
จำนวนจำกัดนะครับ
ครับ
ราคาทัวร์เนี่ยผู้ใหญ่ก็ท่านละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
ครับ
นะครับ
อืม
สามารถโทรได้เลยนะครับสิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด
ครับ
เมษายน
ฮะ
บ้านเรากำลังร้อน
อืม
ไปเที่ยวไหนในบ้านเรารถก็ติดช่วงนั้น
ครับนะฮะอ่ะเวลาหมดแล้วช่วงหน้าใครครับ
คุณวิทยเยนมุตามระ
ฮะ
คุณถนอมอ่อนเกตพล
ครับวันนี้น้องสันติสุขผมเบื้องประชาไทยขอกล่าวคำว่าจู้หนีเจี้ยนคังนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ